สวัสดีค่ะ พบกับ LOOKSORNING อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ตะวันออกกลาง น้ำเขาสูบมาจากบาดาลจริงหรือเปล่า น้ำเนี่ยมันสะอาดหรือแห้งแล้งถูกต้องไหมไม่มีทะเลสาบทุกคนเนี่ย จะรู้เกียรติศัพท์ของน้ำที่ตะวันออกกลางกันมาว่ามันใส่เกลือเยอะ ผมร่วงถ้าเราชะนีทั้งหลายที่มาอยู่ในวันตะวันออกกลางเนี่ยคือมีปัญหามากก็คือผมร่วง แล้วก็หน้าผื่นขึ้นผิวแบบว่าแพ้อะไรเงี้ยบางคนนี่เป็นสิวอุดตันเลยนะ หรือไม่ก็ผิวแบบว่าเป็นผื่นเป็นแดงเพราะว่าแพ้ เพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วยจ้านั่นก็คือ หัวกรองน้ำ คือถ้าเราอยู่ไทยอย่างเงี้ยเราก็จะมีเครื่องกรองน้ำใช่ไหมมาขายตามบ้านหรือเขาก็มากดออดใช่ไหมติ้งตองรับเครื่องกรองน้ำไหมคะแต่ที่นี่ถ้าจะซื้อก็คงแพงมากโข ด้วยชะนีที่ยังต้องอาศัยชีวิตอยู่กับ basic salary อยู่ค่าบินยังไม่ออกนะคะเราก็ต้องใช้อะไรพวกนี้ไปก่อนอันนี้บอกตามตรงเลยนะว่าอยู่ไทยไม่เคยรู้จักเลยว่าเขามีหัวกรองแบบนี้ขายด้วย มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้เอาหัวกรองน้ำมาด้วยนะ นี่ก็นั่งคิด หัวกรองน้ำคืออะไรวะ เราไม่รู้จักหัวกรองน้ำอ่ะเราก็ไม่รู้อีหนูอีแหน่เนาะ เราก็ไปซื้อหัวฝักบัวเฉยๆมา นึกว่าแบบหัวฝักบัวแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็คือหัวฝักบัวที่มันแบบเป็นหัวฝักบัวปกติอ่ะ มันมีหลายแบรนด์มากเลยนะ แต่อันเนี้ยเราซื้อมาจากไทยก็คือสั่งตามแอปส้มเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อันนี้ก็คือมีวิธีการใช้นะคะ ข้อแนะนำในการติดตั้งให้1ใบเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องเคสเครื่องกรองน้ำนะคะ อันนี้เขาจะให้มาทั้งหมด3ไส้เนาะ ก็คือไส้หนึ่งอยู่ในเคสอยู่มีแถมมาให้นะคะอีก2อันนะคะ ทั้งหมดนี้ราคา 2,200 เนาะ ซื้อมาตอนได้โปรนะคะ ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 เนาะ จากในแอปนะคะ ทั้งแอปส้มแล้วก็แอปน้ำเงิน วิธีการมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือ มันจะสามารถปรับได้ว่าเราจะ ตั้งค่าไว้ว่าเราจะใช้กี่เดือนเงี้ยเนาะ แกะออกมาใช่ไหม แล้วมันก็จะมีสีส้มๆ เราก็หมุนตัวเลขไปค่ะ อันนี้นะคะเขาเคลมว่า 6 months per 3 family members เพราะฉะนั้นเราอยู่คนเดียว เราก็จะลอง 6 เดือนก่อนว่ามันจะ work ไหมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับไปที่เลข 6 เนาะ แล้วก็ใส่เข้าไป ได้แล้วเดี๋ยวเราลองไปใส่กันเลยก็จะมีหัวจุกอันนี้มาให้ด้วยเนาะอันนี้ไม่รู้หัวจุกอะไรเดี๋ยวเราลองหยิบไปด้วยไปจ้า คือวิธีทำนะคะเราตั้งขวดหัวไว้อย่างนี้เนาะก็คือ cooler แบบนี้แล้วเอาตัวเลขไว้ข้างล่างเสร็จแล้วเราเอาพลาสติกนี้ออกนะคะข้างบนมีพลาสติกเหมือนกันก็เอาพลาสติกออกตรงนี้อาจจะแกะว่าอาจจะแกะยากนิดนึงระวังหัวกรองมันตกออกมาเนาะก็ระวังก็เอาแต่พลาสติกออกนะคะเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวกรองนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เราก็จะได้แบบนี้เอาไว้ต่อข้างล่างเนาะส่วนอันนี้เอาไว้ต่อข้างบนนะคะวิธีการทำก็คือไปที่สายก๊อกเนาะ ก๊อกที่นี่เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เปิดเลย เนาะ น้ำจะทะลักไหมวะ จริงๆเราต้องปิดวาล์วน้ำก่อนหรือเปล่าอาจจะต้องหลังจากนั้นนะคะเราก็ หมุนอย่างนี้ได้เลย เอามาหมุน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 เข้าไป ฟึบฟึบฟึบนะคะเราก็เอาหัวฝักบัวนะคะ มา หมุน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  ต่อเข้าไปเลยค่ะ หลังจากต่อเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลย